สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไร เชิญรับฟังกันได้เลยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ช่วยกันกดแชร์กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ทุกครั้งที่เอ่ยถึง Tesla Motor ชื่อแรก ๆ ที่จะผุดขึ้นมาในความคิดคือ Elon Musk ชายผู้ถูกยกให้เป็นโทนี่สตาร์กในโลกแห่งความเป็นจริง แต่เราคงพูดไม่ได้เต็มปากว่า Tesla คือผลิตผลทางความคิดของมัสก์โดยตรง เพราะมาร์ติน อีเบอร์ฮาร์ดและมาร์ค ทาเพนนิงสองวิศวกรชาวอเมริกันต่างหาก ที่เป็นเจ้าของไอเดียรถสปอร์ตพลังงานไฟฟ้า และผู้ก่อตั้ง Tesla อย่างแท้จริง และนี่คือเรื่องราวยุคแรกเริ่มของ Tesla ที่เล่าผ่านมุมมองของอีเบอร์ฮาร์ด ซี อี โอ คนแรกของบริษัท จุดเริ่มต้นของ Tesla เกิดขึ้นเมื่อ ทาเพนนิงซึ่งทำงานในซาอุดิอาระเบีย เดินทางกลับมาพักผ่อนที่แคลิฟอร์เนีย และมีโอกาสได้เจอกับอีเบอร์ฮาร์ด โดยความที่มีคุณสมบัติหลายอย่างใกล้เคียงกันทำให้ทั้งคู่เกิดสนิทสนม จนตัดสินใจทำธุรกิจร่วมกัน เริ่มจากอุปกรณ์อ่านหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ Rocket eBook ที่ขายได้ถึง สองหมื่น เครื่องในปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า ก่อนขายกิจการให้ Gemstar ที วี Guide ในราคาถึง หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ล้านดอลลาร์ภายในปีเดียว และเมื่ออีเบอร์ฮาร์ดอยากมีรถสปอร์ตเป็นของตัวเอง ก็เป็นจุดตั้งต้นของการเข้าสู่ธุรกิจรถยนต์ โดยความที่ยุคนั้น ราคาน้ำมันในตลาดกำลังพุ่งสูง อันเป็นผลมาจากสงครามอ่าวเปอร์เซีย ทำให้เจ้าตัวตัดสินใจลองค้นคว้าหาแหล่งพลังงานทางเลือกอื่นๆ ตั้งแต่ก๊าซธรรมชาติ ไฮโดรเจน ก่อนพบว่าพลังงานไฟฟ้า คือตัวเลือกที่คุ้มค่าที่สุด ความคิดดังกล่าวได้รับการยืนยัน เมื่อเจ้าตัวได้ทดลองขับ ที ซี โร่ Roadster พลังไฟฟ้า ที่แรงไม่แพ้รถสปอร์ตยี่ห้อดังๆ แต่การเสนอร่วมงานกับ เอ ซี Propulsion ผู้ผลิตรถรุ่นดังกล่าวไม่เป็นผล ทำให้ อีเบอร์ฮาร์ดตัดสินใจตั้งบริษัทของตัวเอง โดยได้ชื่อบริษัทจากผู้คิดค้นมอเตอร์ไฟฟ้ากระแสสลับ นิโคลาเทสลานั่นเอง ทั้ง อีเบอร์ฮาร์ดและทาเพนนิงรู้ดีว่า Tesla Motor ยังไม่พร้อมสำหรับการสร้างรถทั้งคัน ทางออกคือการพัฒนาจากรถที่มีอยู่แล้ว เหมือนกับ ที ซี โร่ ตัวเลือกของทั้งคู่คือ Elite รถสปอร์ตขนาดเล็กที่ผลิตโดย Lotus จากสหราชอาณาจักร โดยติดต่อขอซื้อ license เทคโนโลยีจาก เอ ซี Propulsion มาใช้ในการพัฒนารถรุ่นแรกคือ Roadster ในปี สองพันสี่ อีเบอร์ฮาร์ดที่รู้จักกับมัสก์เพราะเคยฟังอีกฝ่ายพูดในงานสัมมนาเกี่ยวกับอวกาศที่สแตนฟอร์ด ก็ส่งอีเมลเพื่อชักชวนให้มาร่วมลงทุนใน Tesla Motor ด้วยกัน สุดท้ายหลังการพูดคุยที่ออฟฟิศของ SpaceX ในแคลิฟอร์เนีย มัสก์ตัดสินใจลงทุน เจ็ดจุดห้า ล้านดอลลาร์ใน Tesla และเข้ารับตำแหน่งประธานบอร์ด ในงานเปิดตัว Roadster ที่ซานตามอนิกา ในเดือนกรกฎาคม สองพันหก อีเบอร์ฮาร์ดสร้างความประทับใจให้ผู้ร่วมงาน จนยอดออเดอร์รถมีเข้ามาเกินกว่าจำนวน หนึ่งร้อย คันตามที่ตั้งใจไว้ แต่เมื่อเข้าสู่ช่วงการผลิต อีเบอร์ฮาร์ดที่ไม่เคยมีประสบการณ์ในการผลิตรถยนต์ รวมถึงบริหารองค์กรที่มีพนักงานกว่าร้อยคน ก็พบปัญหามากมาย จนกำหนดส่งมอบสินค้าที่ตั้งใจไว้ ต้องล่าช้าไปจากเดิมถึง สอง ปี ในความล่าช้าที่เกิดขึ้น อดีตพนักงานหลายคนของ Tesla ยืนยันว่ามัสซึ่งในเวลานั้นไม่ได้มีอำนาจในการบริหารโดยตรงก็มีส่วน โดยเฉพาะการเข้ามาแทรกแซงเป็นระยะ จนการทำงานไม่ไหลลื่นอย่างที่ควรจะเป็น สุดท้ายในเดือนกันยายน สองพันเจ็ด อีเบอร์ฮาร์ดก็ถูกถอดจากตำแหน่ง ซี อี โอ โดยไม่ได้รับแจ้งล่วงหน้า เปิดทางให้ไมเคิลมาร์ค ซึ่งถนัดในเรื่องงานบริหารเข้ามาแทนที่ ต่อให้ยังมีชื่ออยู่ในบอร์ด แต่อีเบอร์ฮาร์ดก็ไม่มีอำนาจใดๆหลังจากนั้น แม้ Tesla จะเป็นบริษัทที่เขาสร้างขึ้นมากับมือก็ตาม มาร์คกล่าวถึงอีเบอร์ฮาร์ดว่าเป็นวิศวกรที่เก่งและมีวิสัยทัศน์ แต่ไม่ใช่ ซี อี โอ ที่ดีหรือจะบริหารงานได้ และเมื่อมัสซึ่งเป็นผู้ลงทุนหลักของบริษัทเห็นว่าเขาทำงานนี้ไม่ได้ ก็เท่ากับหมดความชอบธรรมที่จะอยู่ในตำแหน่งต่อโดยปริยาย ไม่ใช่แค่อีเบอร์ฮาร์ด เพราะสุดท้ายมาร์คก็ถูกแทนที่ด้วย ซี เอฟ The Rory ในเดือนพฤศจิกายนปีเดียวกัน จนเมื่อ production ของ The Roadster เป็นรูปเป็นร่างในเดือนมีนาคมปี สองพันแปด The Rory ก็ต้องหลีกทางให้มัส ซึ่งลงทุนกับบริษัทไปแล้วกว่า ห้าสิบห้า ล้านดอลลาร์ เข้ามาควบคุมทุกอย่างด้วยตัวเอง The Roadster ไม่ประสบความสำเร็จมากนัก รถกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถูกเรียกคืน เพื่อขอรับการแก้ไขข้อบกพร่อง เพราะลูกค้าระดับ high profile หลายคน แสดงความผิดหวังถึงรถรุ่นนี้ผ่านสื่อมวลชน หนึ่งในนั้นก็คือจอร์จคลูนี่ ซึ่งเป็นร้อยคนแรกที่จองรถตั้งแต่งานเปิดตัวในปี สองพันหก หลังเข้ารับตำแหน่ง ซี อี โอ มัสก็จัดการปรับโครงสร้างองค์กรขนาดใหญ่ พร้อมปั้นให้ Tesla Motor กลายเป็นเรือธง ในวงการรถยนต์ไฟฟ้าได้อย่างในปัจจุบัน ผมลงทุนกับ Tesla ไปมาก เพราะฉะนั้นมันก็สมเหตุสมผลที่ผมจะเข้ามาควบคุมทุกอย่างด้วยตัวเอง มัสตัดสินใจอธิบายถึงการตัดสินใจครั้งสำคัญนี้ ถ้าถูกใจโปรดกดไลค์ ถูกใจมากมากโปรดกดแชร์ ก็จบกันไปแล้วนะครับ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไร โปรดติดตามกันด้วยนะครับ